ไม่เลือกตั้งแค่
อันมื้อเช้านี่ก็หลานก็ตื่นแต่เช้า จักเพิ่นเป็นหยังโว้หน้าพะโว้หลัง พะโว้หน้าพะโว้หลัง ถามเป็นหยังอีก โอ้ แม่ปีใหม่ชวนไปวัดว่าซั่น ฟ้าวลุกโปงแกง ชวนไปวัด วัดบ่ไกลดอกแม่ วัดใกล้ๆ ว่าซั่น เห็นเพิ่นโว้ลูกก็ตกใจเบิดเลย เอ้า
จะเล่นไพ่ไปซื้ออีกเลย
บ่ได้ขายเด้อ บ่วิดีโอซื่อๆ
เออ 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 เพิ่นว่า เย็น ตักมา อันนี้ตักมาที่ตู้ไปหาอาอยู่พอดี
นานตกคิด นานจมแบบหมด
ว่า
นานต้องคิด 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 นานจนแบตหมด ไม่ให้ดู
เอา อ่านค่ะ ลืมคนมือเขาเรียนแน่ๆ นะ อ้ายเจ้าก็ได้แต่ตัวนั่นแหละ ได้แต่ตัวนี่แหละมา แต่มาดักเมื่อวานนี้ตัวอย่างก็คุณตา
เรื่องมีแค่นั้นนะเธอ
เออ
ทำข้านอนเนาะ
ที่ให้ร้านซื้อ นี่ ซื้อน้ำเย็นมวยข้างล่างนี่ ยายขายผลไม้นี่
แม่จ๋า แม่ แม่จ๋า พาเนยลงไปนำได้บ่ แม่
เออ เออ
แม่
เออ
แม่
เออ เออ เออ
แม่ แม่ พาเนยลงไปนำได้บ่
ไป ไปเลยก็ไป เขาสิให้ขวดละหมื่น